สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะแอดมินก็มีลายนี้มาฝากอีกแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ มันจะเป็นทรงคล้ายๆกับลายหกเหลี่ยมนะคะทุกคน 1 2 3 4 5 6 นี่ค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นมุมนะคะ นี่มุม นี่ค่ะ ตรงนี้มุมนะคะ นี่ สวยๆสำหรับไหมนะคะแอดมินใช้ไหม นี่ค่ะอะคริลิกนะคะ เบอร์ 20 นะคะ ของซัมเมอร์ ไม่ได้เป็นโฆษณานะ แต่เป็นคนที่ชอบนะคะทุกคนนี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับเข็ม แอดมินใช้เข็มเบอร์ 2 นะคะ ก่อนอื่นเราจะขึ้นต้นโซ่ 10 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ทำ C เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆทำโซ่ 4 เป็นหลักแรกนะคะ พันหัวเข็ม2รอบนะคะ แล้วก็ ดึงขึ้นทีละ2แบบนี้นะคะ อันนี้เขาเรียก1ชุดนะคะ 1ชุดเสร็จแล้วนะ เพื่อนๆทำโซ่4ขั้น นะคะ เราจะทำทั้งหมด12ชุดในช่องนี้นะคะ นี่ อันนี้ชุดที่2แอดมินขอเรียกเป็นชุดที่2นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ โดยการใช้โซ่4ขั้น ทุกชุดเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นตรงนี้นะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันแถวต่อไปนะคะ มาค่ะ พอเราได้ทั้งหมด12หลัก 12 ชุดแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปครึ่งหนึ่งของ4นะคะ แอดมินจะใช้โซ่2นะคะ แบบนี้ แล้วเพื่อนๆทำ F นะคะ โดยการ นี่ค่ะ จิ้มไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงทำเป็น F ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ เราจะเริ่มแถวต่อไป โดยการทำโซ่4นะคะ นี่ เอาให้ครบทุกช่องเลย อย่างนี้นะคะ 1 2 3 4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  นี่ค่ะ ครึ่งหนึ่งของ 4 เราก็ใช้โซ่2นะคะ แล้วก็ทำ F จิ้มไปตรงให้มันตรงหลักนี้นะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มแถวนี้นะคะ นี่ตรงนี้ พอตรงนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไปเราจะทำ F นะคะ โดยการพันหัวเข็มแล้วก็มาในช่องนี้ ทำทั้งหมด 10 F นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อย่างนี้นะคะ พอได้ 10 แล้วเพื่อนๆก็ทำ X ช่องนี้ ก็จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่ 5 แล้วก็จิ้มไปตรงหลักเดิมนี้นะคะ ในช่องเดิมนี้ ก็ทำแบบนี้ แล้วก็ต่อไปช่องต่อไปนะคะ ก็จะทำ 10 F เหมือนเดิม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ทำ X แล้วก็โซ่ 5 แล้วก็ทำ X อย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปจนถึงจุดเริ่มต้น เดี๋ยวเรามาเริ่มแถวต่อไปนะคะ มาค่ะ พอเรามาถึงจุดเริ่มต้นอย่างนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็ทำ X อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปเพื่อนๆก็ทำโซ่ 5 1 2 3 4 5 ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของเรา เราก็ทำ C อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ เพื่อนๆทำ C หลักที่ 2 อย่างนี้นะคะ C 1 2 3 แล้วก็ 4 ก็จะได้แบบนี้ พอเพื่อนๆได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่ 5 อย่างนี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆนับข้ามไป 1 2 แล้วเพื่อนๆมาทำ C เอ้ย ทำ X ตรงนี้นะคะ อย่างนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไปทำโซ่ 2 อย่างนี้ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็ม 2 ครั้ง แล้วก็มาดึงรวบทีละ 2 แบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็โซ่ 2 ขั้น เราจะทำทั้งหมดนะคะ 5 หลักนะคะ ในช่องนี้ 1 ละ เราได้ 1 หลักแล้วนะคะ ต่อไปหลักที่ 2 โดยการใช้โซ่ 2 ขั้น หลักที่ 3 โซ่ 2 ขั้น หลักที่ 4 โซ่ 2 ขั้น หลักที่ 5 อย่างนี้ค่ะ แล้วก็โซ่2แล้วก็นับขึ้นไปนี่ค่ะหลักนะคะ1 2 3 4เราก็จิ้มทำ x แล้วก็โซ่5แล้วก็ข้ามไป1 2แล้วมาทำ x ในหลักนี่อย่างนี้ค่ะมันก็จะได้ตรงกลางเลยนะคะ อย่างนี้เลยค่ะแล้วต่อไปก็โซ่2แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง เหมือนเดิมนะคะนี่ค่ะ แล้วก็โซ่2ขั้น พันหัวเข็ม2ครั้งอย่างนี้เลยนะคะ2ละ3 4แล้วก็5แล้วก็โซ่2นับขึ้นไป1 2 3 4นี่ค่ะจิ้มหลักที่4แล้วก็โซ่5นับข้ามไป2แล้วก็ ทำ x หลักต่อไปแล้วก็โซ่2เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูแถวสุดท้ายกันค่ะ มาค่ะพอเรามาถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะนี่เพื่อนๆก็ทำ C ตรงนี้เลยนะคะจิ้มไปนะคะแล้วก็ดึง C แบบนี้ พอ C แบบนี้เสร็จแล้วนะต่อไปเพื่อนๆก็ทำ C อีก2ครั้ง1 2พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะต่อไปเพื่อนๆทำโซ่4นะคะ พันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วก็ดึงรวบทีละ2แบบนี้ เราจะทำตรงนี้ทั้งหมด3หลักรวมกับที่เราขึ้นต้นโซ่ไว้ด้วยนะคะนี่ก็จะเป็น3หลักแบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะต่อไปโซ่4แล้วก็ x ในช่องแรกนี้ x แล้วก็โซ่3แล้วก็ x ต่อไปโซ่5นี่ค่ะมันจะอยู่ตรงกลางเลยนะคะตรงกลางมันจะเป็นโซ่5นะคะเนี่ยหลักตรงกลาง1 2 3 4 5ตรงนี้นะคะโซ่5นะต่อไป โซ่3 x ต่อไปโซ่4นี่ค่ะโซ่4ก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง ทำ3หลักในช่องนี้นะคะ1 2แล้วก็3แล้วก็โซ่4แล้วก็ x ในช่องนี้ โซ่3 x แล้วต่อไปโซ่5แล้วก็ x แล้วก็โซ่3อย่างนี้ค่ะแล้วก็โซ่4พันหัวเข็ม2ครั้งในช่องนี้ สำหรับ คลิปอันนี้นะคะแถวสุดท้ายนี้แอดมินจะสอนวิธีต่อดอกไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็โซ่3ก็จะเป็นแบบนี้อย่างนี้นะคะนี่ค่ะมันก็จะคือมุมนะคะตรงนี้จะเป็นมุมนะคะ นี่ค่ะอันนี้มุมนะคะที่ว่าโซ่5นี่เป็นมุม ต่อไปนะคะแอดมินก็จะสอนวิธีต่อดอกไปด้วยเลยนะคะเราก็โดยการเอาตรงกลางนี้ที่มันเป็นโซ่5ครึ่งหนึ่งของโซ่5เราก็เอาโซ่2นะคะ แล้วก็จับชิ้นงานมา นี่ค่ะ เอาหลังกับหลังชนกันแบบนี้นะแล้วอันนี้โซ่5อันนี้โซ่3โซ่3นะคะเราก็จะเอาตรงกลางตรงโซ่5นี้นะคะ จับเอาหลังชนหลังเลยนะคะแล้วก็ทำ x แล้วก็โซ่2แล้วก็ x ต่อไปครึ่งหนึ่งของ3เราใช้โซ่1นี่ค่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปโซ่ครึ่งหนึ่งของ4เดี๋ยว พอได้โซ่1ของ3แล้วเราก็มา x อันนี้นะคะ แล้วต่อไป อันนี้มันจะเป็นโซ่4อย่างนี้นะคะ โซ่4 2 3 4แล้วก็แอดมินก็จะทำหลักตรงนี้1แล้วก็หลักที่2พอได้หลักที่2เสร็จปุ๊บนะคะนี่ค่ะ หลักที่2เสร็จปุ๊บแอดมินก็มาเอาตรงกลางนี้เลยนะคะแล้วก็ทำ C อย่างนี้เลย แล้วก็พลิกกลับมาแล้วก็ทำโซ่ นี่ค่ะ มันก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วต่อไปโซ่4เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแอดมินให้ดูนะคะสำหรับโซ่4นะคะแอดมินจะไม่แบ่งครึ่งนะคะเราจะแบ่งครึ่งโซ่3ตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้เลย หรือเพื่อนๆจะต่อก็ได้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะนี่ค่ะ ครึ่งหนึ่งของ3แอดมินใช้1แล้วก็ครึ่งหนึ่งของ5แอดมินใช้2พลิกกลับไปกลับมาให้มันอยู่ตรงกลางนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะมันจะเป็นแบบนี้เวลาเรารีดไปมันก็จะเป็นลายสวยแบบนี้นะคะ อย่างนี้เลยนะคะ ตรงกลางนี้ก็ใช้กับตรงกลางนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นก็ ถักไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงจุดเริ่มต้นแล้วเราก็ตัดไหมเลย นี่ค่ะพอแอดมินเอาตรงกลางกับตรงกลางชนกันแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเลยอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็1 2 3 4แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง ทำ3หลัก1 2 แล้วก็ 3 แล้วก็โซ่ 4 แล้วก็ทำ x โซ่ 3 x แล้วก็โซ่ 5 โซ่ 5 นี่คือมุมนะคะ มุมเหลี่ยมนะ แล้วก็โซ่ 3 แล้วต่อไปก็โซ่ 4 พันหัวเข็ม 2 ครั้ง อย่างนี้ค่ะ ทำ 3 หลัก 1 2 3 แล้วก็โซ่ 4 แล้วก็ x โซ่ 3 x แล้วก็โซ่ 5 แล้วก็ x แล้วก็โซ่ 3 x อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วต่อไปก็โซ่ 4 1 2 3 4 แล้วก็ทำ x ตรงนี้เลยนะคะ นี่ ก็จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ เพื่อนๆก็ทำโซ่ 1 แล้วก็ตัดเลยค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะได้แบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ ลายแบบนี้นะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ไหมแอดมินก็ใช้เบอร์ 20 นะคะ มันจะเส้นใหญ่นิดนึงนะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ จะได้มีคลิปใหม่ๆให้ชมกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ